สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์มาให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับ ว่าจะมีอิทธิพลส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีตุลบ้างนะครับ โดยภาพรวมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย จะมีดาวโคจรโยกย้ายนะครับ ห้า ดวง ซึ่งจะมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีสองครั้งนะครับ และมีดาวประจำตัวโคจรย้ายด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเดินหน้าแล้วนะครับ ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว ก็ส่งผลอิทธิพลกระทบทั้ง สิบสอง ราศีไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกุมดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูเป็นเจ้าของราศีนะครับ จึงทำให้ได้ตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์ไทยหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความหนักแน่นนะครับของดาวพฤหัสบดีส่งอิทธิพลที่หมายถึงความมั่นคงนั่นเองนะครับ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพของสหัชชะนะครับ เป็นเกษตรหมายถึงสังคมแล้วก็เพื่อนฝูงรวมถึงพี่น้องได้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะที่เกิดความเข้มแข็งขึ้นมาอยู่ในภพสหัชชะเองนะครับ หมายความว่าเมื่อเข้าสังคมจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ส่งเสริมดีนะครับสำหรับคนราศีตุลก็หมายความว่ามีการปฏิสัมพันธ์กับคนในส่วนรวมจะได้อะไรดีๆนะครับ หรือโอกาสดีๆนั่นเอง เนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่นะครับ ก็หมายความว่าจะหยิบยื่นโอกาสให้นะครับ ซึ่งมาจากภพเรือนพันธุหมายความว่าคนเหล่านั้นในสังคมญาติพี่น้องเอ่ยหรือจะเป็นลักษณะไม่ใช่ญาติพี่น้องนะครับ พี่น้องแล้วก็อ่าได้ได้รวมถึงญาติพี่น้องด้วยเพราะมาจากภพพันธุนั่นเอง ก็หมายความว่าครอบครัวพี่น้องอะไรพวกนี้จะทำให้เรานั้นเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับ ในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ และก็อยู่ในโค้งสุดท้ายนะ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พูดง่ายว่ากลางเดือนนะครับ พฤศจิกายนนี้ก็จะบ๊ายบายราศีธนูไปแล้วนะครับ ออกจากราศีธนูไปอย่างถาวร ต้องรอ สิบสอง ปีหน้านะครับ ถึงจะอยู่ในตำแหน่งนี้ใหม่ ดังนั้นเนี่ยก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมังกร อยู่ในภพพันธุนั่นเองนะครับ ก็หมายถึงรากฐานความแข็งแกร่งความอสังหาต่างๆ บ้านรถที่ดินพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีคลิปพิเศษนะครับ ในการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกร แต่ได้ตำแหน่งนิดแปลว่าอ่อนกำลังนะครับ เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้เลยว่าจะได้ทราบนะครับความ เป็นมาเป็นไป แล้วก็ส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคนราศีตุลนั่นเอง ทีนี้ดาวเสาร์ยังอยู่ที่ราศีธนูอยู่นะครับ จะเดินหน้าในเดือนหน้าวันที่ห้านะครับ ตุลาธันวาคมเนาะ ก็จะเป็นส่งท้ายปีพอดีนะครับ เดือนหน้า ก็เดี๋ยวฟังคำพยากรณ์อีกครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนธันวาคม และจะเกิดสุริยคราสด้วยนะครับ ในเดือนธันวาคม ก็ติดตามได้ทั้งหมดนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้นั่นเองว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร แต่บอกคร่าวๆนะครับว่าดาวเสาร์ยังอยู่ในราศีสัชชะเนี่ย อันเนี้ยจะต้องลำบากไปครึ่งเดือนนะ ต้องระวังตรงจุดนี้ เพราะดาวพฤหัสบดีไม่ได้ข่มไปแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเกษตรแล้ว ก็ จะกลายเป็นว่า ใน ช่วง สิบ สิบห้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย ครึ่งเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพสาชะหมายถึงการแบกรับนะครับ การ เป็นภาระต่างๆที่เรานั้นจะต้องแบกรับนะครับ หรือจะเป็นลักษณะของการที่อาจเกิดโทษทุกข์ขึ้นได้ เพราะดาวเสาร์หมายถึงโทษทุกข์นั่นเองนะครับ อยู่ในตำแหน่งสาชะเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับ จะนำความเดือดร้อนมาสู่ ระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะครับ จะไม่ได้คืน หรือจะเป็นลักษณะของการไปแบกรับสิ่งต่างๆ ภาระสังคมต่างๆนั่นเองนะครับ ได้อีกด้วย ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เนาะ ต่อไป เรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนที่จะมีการโคจรโยกย้ายกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวพุธนะครับ ดาวพุธจะโคจรย้ายราศีจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลนะครับ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพุธ สถิตที่ ภพวาสนานะครับ ราศีเกิดของคุณก็ดีเนื่องจากเป็นคู่ธาตุ แต่โชคร้าย แฝงอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เล็งกระดาวมฤตยูนะครับ แต่ดาวพุธอยู่ไม่กี่วัน เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนก็จะย้ายออกนะครับ ก็อยู่ไม่ถึงเดือนเนาะ ก็เป็นลักษณะของระมัดระวังเรื่องของปาก การ เขาเรียกว่าพูดจาอะไรต้องระมัดระวังนะครับ มันจะมีการผันแปรผันเปลี่ยนหมายถึงว่ารับปากใครก็อาจจะไม่ได้ทำตามนั้น หรือคนที่รับปากเราอาจจะไม่ทำในสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ การเข้าใจผิดกันเข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้ ดังนั้นน่ะ เวลาคุยงานดีลงานเนี่ยต้อง ให้มันชัดเจนนะครับ พูดให้มันตรงๆชัดเจนให้ดีอะไรประมาณนี้ ต่อไป ยังหมายถึงเรื่องของการเข้าสังคมด้วยนะครับ ก็จะหมายความว่าเวลาเข้าสังคมเนี่ยระมัดระวังเรื่องของ เพศภัยต่างๆ หมายถึงสิ่งต่างๆจะมากระทบเราโดยที่เราอาจจะไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้และรวมถึงหมายถึงเอกสารสัญญาด้วย เอกสารสัญญาเนี่ยหมายถึง การทำอะไรที่ ทำไปแล้วอาจมีข้อตกหล่นนะครับหรือบกพร่องทำให้เรานั้นจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวุ่นวายนะครับในการแก้ไขอย่างเช่นตรวจทานตรวจสอบลักษณะของ เอกสารต่างๆนะครับการโอนเงินการทำอะไรสลิปต่างๆเนี่ยดูให้ดีนะครับ กดผิดไปตัวหนึ่งหรือเปล่าหรืออาจจะกดเกินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับธุรกรรมต่างๆด้านของเทคโนโลยีเนี่ยพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันหมายถึง คือดาวพุธเนี่ยค่อนข้างจะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือธุรกรรมต่างๆด้วยนั่นเองนะครับที่มันเป็น แนวที่เป็นเรื่องของสาระต่างๆที่มันจะออกมาเป็นสลิปออกมาเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ ดาวพุธก็จะโคจรย้ายราศีนะครับในช่วงปลายเดือนคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเข้าสู่ภพการเงินอันนี้ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับไปกุมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพลาภะด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าได้เซ็นสัญญา ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางราชการเอ่ยแล้วได้ตังค์นะครับหรือจะเป็นลักษณะของ อ่าเซ็นสัญญาเกี่ยวกับ หุ้นส่วนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหมายถึงว่าจะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาโดยเฉพาะทางราชการนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับแต่หมายความว่ามีเกณฑ์อย่างนี้แล้วก็เป็นลักษณะของได้โชคได้ลาภนะครับหมายถึงอาจจะเป็นลักษณะของการไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางราชการแล้วก็มีเงินเข้านั่นเองนะครับก็ใครที่มีการ รับ สิ่งต่างๆหรือประมูลหรือเป็นอะไรเกี่ยวกับทางราชการเนี่ยก็จะดีในจุดๆนี้นะครับหรือใครทำงานทางราชการก็จะได้ เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทางราชการก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ก็จะได้ในสิ่งสิ่งนี้นั่นเองทีนี้ เรามาดูดาวดวงที่สองนะครับดาวพฤหัสบดีบอกไปแล้วนะครับโคจรเข้าสู่ราศีมังกรเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์อีกครั้งแล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายราศีดวงที่สามนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามดาวอาทิตย์เนี่ย จากราศีเกิดเข้าสู่ภพการเงินเช่นเดียวกันก็บอกไปแล้วนะครับกลุ่มกระดาวพุธก็หมายถึงว่าจะมีชื่อเสียงนะครับนำมาซึ่งการเงิน ก็คือหมายความว่า เริ่มเริ่มเดินหน้าที่ดีขึ้นเนื่องจาก ช่วงแรกอะ ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์ทับราศีเกิดเป็นนิดนิดหมายถึงอ่อนกำลังหมายถึงคุณจะมีชื่อเสียงน้อยลงหรืออาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของชื่อเสียงเครดิตต่างๆอาจจะเกิดนำพาความวุ่นวายมาสู่นะครับคือมันจะมีข้อกังขาอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายจะดีขึ้นเนื่องจากมันเล็งกระดาวมุกตยูอยู่นะครับก็คือการพลิกผันเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะที่เข้ากับดวงชะตาพอดีเพราะมันทับวาสนา พอวันกลางเดือนไปแล้วนะครับก็จะเดินเข้าสู่ภพการเงินก็จะดีขึ้นนะครับทำให้ ชื่อเสียงเครดิตนั้นนำมาซึ่งการเงินที่ดีขึ้น หรือเขาเรียกว่าอาจจะแก้ไขสิ่งต่างๆนั้นแล้วไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เงินได้ทองนั่นเอง ประจวบเหมาะกับดาวศุกร์นะครับ ดวงที่สี่ โคจรย้ายราศีจากราศีกันภพวินาศหมายถึงการใช้จ่ายนะครับ การ มีภาระเรื่องของการ จ่ายเงิน คือรับซ้ายจ่ายขวาพระเป็นนิจนะครับ คือดาวเป็นนิจเยอะมาก แล้วก็โคจรทับวาสนาเกิดเป็นเกษตร ดาวประจำตัวเนี่ยเข้มแข็งขึ้นในกลางเดือนนะครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ค่อนๆปลายเดือนแล้วเนาะ ก็เป็นลักษณะที่ดีขึ้นละ ทีเนี้ยก็วาสนาคุณก็จะเริ่มปังขึ้นละ เริ่มดีขึ้นละ คนราศีตุลนะครับ ก็กลางเดือนนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มปังสุดๆแล้วนะครับ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าวาสนาได้ทับที่เดิมนะครับ แล้วก็ เข้มแข็งขึ้นด้วยนะครับ เป็นเกษตร ก็หมายความว่าตัวเราเองอ่ะ การเงินมาหล่นทับตัวเลยนะครับ หมายถึงเงินเราจะคล่อง มีเข้ามาแน่ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทั้งสุขภาพก็แข็งแรงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายประมาณนี้เนาะ ก็พยายามออกกำลังกายดีนะครับ แล้วเดี๋ยวสุขภาพจะแข็งแรง ต่อไปดาวพระเกศสุริยาตนะครับ จะโคจรย้ายราศีดวงที่ห้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่อนปลายเดือน ดาวพระเกศเนี่ยเข้าภพสาชะนะครับ ไปกุมกับดาวเสาร์ เกิดเรื่องวุ่นวายครับ วุ่นวายคือปลายเดือนเนี่ยจะวุ่นวายเรื่องของสังคม คำว่าวุ่นวายในที่นี้หมายความว่าอาจจะมีการ แบกรับสัง แบกรับ ต่างๆทางสังคม และจะต้องมีการวิ่งเต้น มีการแบบปัญหาจุกจิกกวนใจทำให้เรานั้นต้องไปยุ่งเกี่ยวไปเกี่ยวพันไป อะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสังคมนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเราเองนั้นอาจจะ มีเรื่องที่ไม่สบอารมณ์หรือวุ่นวายใจอยู่นะครับ ก็ พยายาม เขาเรียกว่าเก็บตัวในสังคมหน่อย อย่าเข้าสังคมมากนะครับ ปลีกออกจากสังคมบ้างนะครับ แล้ว มันก็จะดีขึ้น คือหมายความว่ามากเรื่องก็มากความนะครับ คนมากเรื่องก็มากความด้วย ก็กลายเป็นว่าตัวเราสันโดษอยู่กับบ้านดีกว่า แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ว่ามันก็ห้ามยากนะ เนื่องจากดาวประจำตัวเข้มแข็งอย่างเงี้ย หมายถึงอยู่ในธาตุลม ชอบอ่าคนตุลเนี่ยชอบ สังสรรค์เฮฮาร่าเริง ชอบคบเพื่อน ชอบเข้าสังคม คืออยู่คนเดียวหงุดหงิด อึดอัดนะครับ ไม่เหมือนราศีพฤษภเนาะ เขาคือดาวประจำตัวดาวศุกร์เหมือนกัน แต่เขาชอบอยู่บ้าน แต่ตัวคุณไม่ชอบอยู่บ้าน ชอบออกไปพเนจรเล่ร่อน ไปเที่ยวอะนะครับ ไม่ได้หมายว่าพเนจรเล่ร่อนหมายถึงไม่มีบ้านนะ แต่หมายถึงว่าชอบออกไปพเนจรในที่ต่างๆ เขาเรียกว่า จรออกไปอะนะครับ มันเป็นคำโบราณ <laughs> จรหมายถึงว่าออกออกไปนะครับ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไป ท่องเที่ยวนะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ชอบความรื่นเริงสนุกสนานหรือชอบอะไรที่เปิดหูเปิดตาอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ระวังมากเรื่องมากความด้วยนะครับก็เลือกเอาว่าจะอยู่บ้านแบบ โดดเดี่ยวเหงาๆหน่อยแต่ก็ไม่มีเพศมีภัยไม่มี สิ่งต่างๆมารบกวนใจแต่ออกไปก็มากเรื่องก็มากความก็แล้วแต่นะครับเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนอันไหนทนได้ก็ทนไปก็ทำไปก็เอาที่สบายใจดีกว่าเนาะก็แล้วแต่คนชอบ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายก็บอกไปแล้วนะครับก็โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในภพการเงินก็จะดีละการเงินก็จะปังขึ้นนะครับคือ พูดง่ายๆนะครับในเดือนพฤศจิกายนมีทั้งดีและเสีย ในช่วงแรกเนี่ยยังต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอยู่ และปลายเดือน คือกลางจนถึงปลายเดือนน่ะก็ยังระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันจะดีขึ้นนะครับช่วงกลางเดือนเนี่ยคือหมายถึงว่าวุ่นวายทางสังคมแต่ ว่าถ้าเราเก็บตัวอยู่กับบ้านทุกอย่างก็ ดีหมดนะครับก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ถือว่ากลางเดือนเป็นต้นไปทุกอย่างก็จะ วาสนาก็จะเปิดละดีขึ้นละนะครับแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังต้องทำใจตรงจุดที่ว่าดาวมฤตยูเล็งลักอยู่นะเล็งราศีเกิดอยู่นะอันนี้เราก็ต้องทำใจตรงจุดนี้นะครับโดยเฉพาะคนราศีตุลจะมีดาวอาทิตย์นั้นสถิตอยู่ที่ ราศีเกิดเล็งกับดาวมฤตยูเนี่ยอันเนี้ยคนราศีตุลจะหนักหน่อยแต่คนที่ลัคนาตุลเนี่ยจะค่อนข้างดีหน่อยจะไม่มีดาวมาเล็งนะครับแต่ว่ามันก็เล็งลัคนาอยู่นะมันก็ยัง อืมมันก็ยังต้องรอไปอีกสองปีนะครับประมาณอาจจะปีครึ่งแล้วนะครับประมาณนี้อดทนอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปมันเกิดทุกราศีแหละเพราะเดี๋ยวออกจากราศีเมษก็เข้าสู่ราศีพฤษภ ราศีพิจิกจะโดนต่อไปนะครับเราก็จะรอดอะไรประมาณนี้คือหมายถึงว่ามันก็จะวนไปเรื่อยๆนี่แหละไม่มีวันที่สิ้นสุดหรอก ยังไงก็ถึงเคราะห์กรรมที่เราต้องรับ ก็รับไปเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้รับต่อจากเรานั่นเองนะครับยังไงก็ทุกคนโดนหมดนะครับอย่าไป กังขาว่าทำไมมีแต่เราที่โดนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโดนหมดแต่ว่าอยู่ที่ช่วงเวลาเท่านั้นเองนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ